สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ Over Top Up นะครับ รู้ไหมว่าตอนนี้ทางร้านรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ ใครที่กำลังติดปัญหาในการหาทองรายสัปดาห์เพื่อบริจาคเข้าแคน สามารถทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน
สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ วันนี้นะผมมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเหรียญ hydra ที่ผมได้ทำการ staking ไว้เนี่ยมาฝากทุกคนกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าความคืบหน้าของเหรียญที่ผมได้ทำการฝากไว้ มันคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากจะลงทุน มันยังน่าลงทุนอยู่ไหม รวมไปถึงเรื่องราวของเกม Mir M ที่กำลังจะเข้ามาให้พวกเราได้เล่นกันเร็วๆนี้นะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของเหรียญ hydra กันก่อนละกันไป อ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าต่างของ Hydra Staking เรียบร้อยแล้วนะ เจ้าโปรแกรมเนี้ยถ้าคุณเป็นผู้เล่นเกม mir โฟร์เนี่ยก็น่าจะรู้จักมันเป็นอย่างดี แล้ววันนี้ผมดีใจมากๆเลยที่เหรียญ hydra ของผมเนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าหลัก เจ็ดร้อย เหรียญเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เจ็ดร้อย เหรียญยังไงทำไมมันยังเป็น หกร้อยเก้าสิบเอ็ด อยู่ ก็วันนี้แหละผมจะทำการถอนปันผลที่ผมได้เนี่ยกลับเข้าไปใส่เงินต้นวิธีการนี้เรียกว่าการทำดอกเบี้ยทบต้นนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นคือยังไง มันคือการที่เวลาเราได้ดอกเบี้ยหรือเราได้ปันผลมาเนี่ย เราจะยังไม่เอาไปใช้นะ แต่เราจะเอาไปผนึกกำลังกับเงินต้น เพื่อที่ว่ามันจะได้ปันผลเนี่ยไวขึ้นแล้วก็ได้เยอะขึ้นนั่นเอง ว่าแล้วเดี๋ยวเราทำการถอนไปพร้อมกันเลยแล้วกัน เราก็คลิกที่ Claim Reward นะครับ นี่นะ จากนั้นเราก็กดที่รับรางวัลอ่ะ แล้วทีนี้ผมก็ทำการถอนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หลังจากเราถอนเนี่ยมันจะมี cooldown ตรงนี้ แปลว่าเราไม่สามารถทำธุรกรรมในช่วงเวลานี้ได้นะครับ ต้องรอ cooldown หมด แล้วตรงนี้มันคือยอดปันผลที่ผมได้รับทั้งหมดตั้งแต่เริ่มทำ staking มาวันแรก จนมาถึงวันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญ อ่ะ ทีนี้พอเราถอนปันผลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมปันผลตรงนี้มันจะวิ่งไปที่กระเป๋า wemix ของเรานะครับเนี่ยมันจะโชว์อยู่ด้านขวามือ ตอนที่ถอนเมื่อกี้มันยังเป็น สิบห้า เหรียญอยู่ เอ๊ะทำไมมันเหลือ สิบสี่ มันจะโดนหักค่าธรรมเนียมนะครับ ตรงนี้ขอให้ระมัดระวังนิดนึง ทีนี้ผมจะทำการเอาเจ้า สิบสี่ เหรียญ hydra ตรงนี้ใส่กลับเข้าไปเพิ่มเงินต้นนะครับ เราก็คลิกที่ stake เลย นี่นะ แล้วเราก็กดที่ max นะครับ ใส่ให้มันเต็ม max ไปเลย จากนั้นทำการ staking ให้เรียบร้อยเนี่ยหลังจากเราทำการใส่ปันผลที่ได้กลับเข้าไปในเงินต้นนะครับ มันเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยหก เหรียญแล้ว และพอเห็นแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเกิดคำถามในใจขึ้นแล้วล่ะว่าถ้าอยากจะเริ่มลงทุนตอนนี้มันยังทันไหมหรือถ้าเราไม่ได้มีทุนเยอะมากแบบนี้มันจะ work หรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนคือไอ้ระบบพวกนี้นะมันจะฝึกให้เรารู้จักการออมเงินรู้จักการลงทุนมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดมันจะทำให้คุณรู้จักคำว่าการสูญเสียมันเป็นยังไงคุณจะได้รู้จักการลงทุนพวกนี้แหละแต่ผมบอกเลยนะว่าผมไม่เสียดายนะครับถ้าวันนี้มันจะไม่ได้ตามที่เราคาดหวังไว้ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยผ่านจุดที่เคยเอาเงินไปซื้อคอร์สการเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอร์สส่งเสริมการขายคอร์สแบบว่าปลุกปั้นปลุกแบบปลุกพลังหรือคอร์สการตลาดต่างๆราคาคอร์สพวกนี้มันไม่ใช่ถูกๆนะมันจะมีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นหรือถ้าแพงๆมากเลยก็คือหลักเหยียบหลักแสนกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากเรียนจบเนี่ยไม่มีใครการันตีได้นะว่าเราจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นการลงทุนกับเหรียญ hydra หรือเหรียญ wemix เนี่ยเราเสียเงินจ่ายซื้อเหรียญมันมาก็ไม่มีใครการันตีเราได้เช่นกันว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่สิ่งที่เราจะได้แน่ๆนะครับมันคือความรู้และประสบการณ์นั่นเองทุกคนรู้จักการลงทุนแบบ ดี ซี เอ ไหมครับมันย่อมาจาก Dollar Cost Average นั่นเองแล้ว ดี ซี เอ มันหมายถึงยังไงผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะมันเป็นการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยโดยไม่สนใจราคาณขณะนั้นนะว่ามันจะเป็นเช่นไรเรารู้แค่ว่าเงินเดือนเราออกวันไหนเราก็ตัดออกมาซื้ออัตโนมัตินั่นเองอย่างสมมุติวันนี้ผมตั้งไว้เลยว่าผมจะทำการซื้อเหรียญ hydra ทุกเดือนแล้วนะหลังจากนี้เดือนละ สองพัน บาทอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆแล้วกันนะสมมุติว่าเดือนมกราคมเงินเดือนผมออกผมทำการหักออกมาเลยอัตโนมัติ สองพัน บาทจากบัญชีเงินเดือนของผมแล้วผมก็ทำการไปซื้อเหรียญ hydra ปรากฏว่าวันที่เงินเดือนออกเนี่ยเหรียญ hydra มันอยู่ที่ราคา สองจุดสองศูนย์ บาทโอเคผมซื้อมาเรียบร้อยแล้ว พอถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์เงินเดือนผมออกอีกผมก็เลยทำการหักออกมา สองพัน บาทเพื่อมาซื้อเหรียญ hydra แต่ปรากฏว่าราคาณขณะนั้นเนี่ยมันกลับดีดขึ้นไปเป็น สองจุดแปดศูนย์ บาทมันเกิดอะไรขึ้นครับเราซื้อแพงนะในเดือนนี้ ถัดมาอีกนะครับในเดือนมีนาคมเงินเดือนผมออกอีกแล้วนะผมก็เลยทำการหักออกมา สองพัน บาทเพื่อมาซื้อเหรียญ hydra เก็บเอาไว้ปรากฏว่าราคาณวันนั้นนะมันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ร่วงจาก สองจุดแปดศูนย์ ลงมาทุกคนพอมองเห็นภาพไหมครับว่าไอ้เจ้าวิธี ดี ซี เอ เนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงจากการขาดทุนได้จริงๆนะเพราะมันจะมีช่วงที่เราซื้อถูกแล้วก็ซื้อแพงสลับปรับเปลี่ยนกันไปอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่ทำให้ผมยังคงมั่นใจในเหรียญ hydra กันดีกว่านะครับมันมีข้อมูลบางอย่างอยู่ที่เว็บไซต์ของ wemix play dot com แล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันยังไงทำไมถึงยังทำให้ผมมั่นใจใน WeMade อยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ wemix play dot com นะครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังที่สองของ WeMade นั่นเอง เว็บไซต์เนี้ยจะเป็นที่รวบรวมข่าวสารของวงการเกมทั้งหมดของค่าย WeMade เลยนะ รวมไปถึงเหรียญต่างๆด้วย และผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็น teaser เปิดตัวกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Mir M นี่นะ Mir M นะครับ Mir M เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องยังไงกับ mir โฟร์ แล้วก็ทำไมมันถึงยังทำให้ผมเนี่ยมั่นใจในเหรียญ hydra อยู่ ผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ Mir M เนี่ยเป็นเรื่องราวภาคต่อจากเกม mir โฟร์ ถ้าดูจากคลิปเปิดตัวที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยจะเห็นว่าถูกปูเนื้อเรื่องมาด้วยคนสามคน ซึ่งกำลังเดินทางเพื่อไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง สามคนเนี้ยมันก็คืออาชีพที่จะมีให้เลือกในเกมนั่นเอง โดยจะมีอาชีพนักรบ เซียนเต๋า แล้วก็นักเวท ในระหว่างการเดินทางเนี่ยพวกเขาได้เจอกับชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จะพาเราเข้าไปพบกับเรื่องราวที่วุ่นวายอย่างไม่รู้จบ เขาได้กล่าวทักทายพวกเราว่าทำไมชาวมังกรถึงมาที่นี่กันเยอะนัก ชาวมังกรเนี่ยน่าจะใช้แทนตัวเกี่ยวกับอาชีพของเกม Mir M นะครับ และเขาได้พูดแปลกๆเกี่ยวกับว่าปีศาจจันทราด้วยนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีศาจจันทราเนี่ยมันหมายถึงไอ้เจ้าปีศาจจันทราแดงที่อยู่ในหุบเขาจันทราหรือไม่ อันนี้ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนึง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะว่า Mir M เนี่ยมีรายละเอียดอะไรบอกเราเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ถ้าเราคลิกเข้ามาเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีคลิป teaser เปิดตัวที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้แหละ แล้วก็มีในส่วนของไกด์อาชีพ ไม่ใช่ไกด์อาชีพสิ เป็นแนะนำแนะนำอาชีพนะครับ เนี่ยเราก็มีภาพประกอบของเกมว่าภายในเกมเนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงก็สามารถไปคลิกดูได้นะ แล้วถ้าเราเลื่อนลงมาก็จะเป็น รายละเอียดของเกมคร่าวๆนะครับว่าเกมเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรยังไงแล้วทรัพยากรเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เท่าที่ผมได้อ่านดูนะ WeMade บอกว่ามันจะมีหุบเขาที่ซ่อนเร้น และมีปราสาทเนี่ยให้เราครอบครองด้วย พูดง่ายๆเนี่ยคือลอกแบบมาจาก mir โฟร์ เลย ที่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยคือระบบเศรษฐกิจของเกม Mir M มันจะมาแบบเหนือเมฆมากๆ ไอเทมภายในเกมสามารถซื้อขายผ่านตลาดโลกได้เลยนะ โดยไม่สนใจว่าคุณจะอยู่เซิร์ฟไหน อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับตลาด อี เอ็กซ์ ดี ของเกม mir โฟร์ นั่นแหละครับ และในเมื่อมันเป็นเกมบล็อกเชนทั้งทีใช่ไหม มันก็ต้องมีเหรียญประจำเกมเช่นกัน ซึ่งเหรียญของเกม Mir M เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่าโดรน ผู้พัฒนาบอกว่ามันจะได้จากการขุดแร่ Darksteel นะครับ ใหม่และ Darksteel แสดงว่าเกมนี้ใช้ทรัพยากรเหมือนกับเกม mir โฟร์ เลยนะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมยังมั่นใจในส่วนของเหรียญ hydra อยู่ก็คือเกม Mir M เนี่ยมันจะใช้เหรียญ hydra เช่นกัน เหมือนเกม mir โฟร์ เป๊ะ แต่จะมาในรูปแบบไหนนั้นไว้รอติดตามกันอีกทีหนึ่งละกัน
และที่สำคัญมันสามารถเอาไป staking ได้ด้วย ผมไม่รู้ว่าการกระทำเช่นนี้มันจะเกิดผลเสียหรือผลดีกับระบบ staking ของ Hydra ถ้าเราเข้ามาดูที่รายงานความคืบหน้าของเหรียญ Hydra นะครับ เราจะเห็นว่าจำนวน เก้าแสน เหรียญของเขาเนี่ยยังอยู่ในระบบ staking อยู่นะ และมันจะถูกนำไปใช้กับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Swap นะครับ ซึ่งไอ้เจ้า Swap เนี่ยมันจะอยู่ใน wemix play dot com นี่นะ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ และมันยังบอกว่า coming soon แปลว่ามันยังไม่เปิดตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเปิดตัวโปรแกรมเนี้ย เหรียญ Hydra ที่ WeMade เอามา staking ไว้ มันจะถูกทยอยออกไปใช้เรื่อยๆนะครับ เพื่อใช้เป็นรางวัลกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Swap แล้วก็ในส่วนของรางวัล Stake สามหกศูนย์ นั่นเอง อันนี้ก็มารอลุ้นกันไปอีกทีนึงนะว่าเมื่อไหร่มันจะเอาออกไปสักที เพราะถ้ามันยกออกไปนะครับ มันจะทำให้เราได้ปันผลจากการ staking Hydra เนี่ยค่อนข้างไวแล้วก็เยอะขึ้นมากๆ ถ้ามีข่าวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย